สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 1460 แขนซ้ายของต้วนหลิงเทียนนั้นได้ถูกห้วนเอ๋อคล้องแขนเอาไว้ ส่วนในมือขวาที่ไม่ทราบเอาไปไพร่หลังไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ได้ปรากฏปิ่นปักผมเล่มหนึ่งผุดจากความว่างเปล่ามากอบกุมไว้แน่น เพียงมองจากแสงสีเลือดที่เรืองรองสลัวสลัวไปทั่วปิ่นปักผมเล่มนั้นก็บ่งบอกให้รู้ว่ามันไม่ใช่ปิ่นปักผมธรรมดาสามัญ ที่สำคัญเลยก็คือที่ส่วนด้ามของปิ่นปักผมเล่มนี้มีบุปผาทั้งสิ้น3กลีบแถมแสงสีเลือดที่เรืองรองออกมาบริเวณบุปผาทั้ง3กลีบยังแจ่มชัดยิ่งกว่าแสงสีเลือดที่เรืองรองทั่วตัวปิ่นเสียอีก ประหนึ่งหยาดโลหิตจะหยดลงมาอย่างไรอย่างนั้น ข้ามีเรื่องหนึ่งที่อยากจะรู้ที่บอกว่าจะฆ่าข้านี่เป็นความคิดของหลี่อันเจ้าคนเดียวหรือเป็นมติที่เห็นพ้องต้องกันของนิกายอมตสรานรม ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามประโยคนี้ออกมาบุปผา1ใน3กลีบก็เริ่มสั่นไหวเบาๆและทันใดนั้นเองบุปผากลีบดังกล่าวก็คล้ายจะขับของเหลวบางอย่างออกมา ของเหลวดังกล่าวยิ่งหลั่งไหลออกมามากเท่าไหร่บุปผากลีบนั้นก็คล้ายจะแห้งเหี่ยวลงมากขึ้นเท่านั้น ครู่ต่อมา ของเหลวที่ขับออกมาจากบุปผากลีบดังกล่าวก็คล้ายกลายเป็นสายน้ำหลั่งไหลไปตามลวดลายพิสดารที่อยู่บนตัวปิ่นปักผมแลไปยังคล้ายวงจรอาคมอันสลับซับซ้อน หลังจากนั้นตัวกลีบบุปผาที่เหี่ยวแห้งที่เหี่ยวเฉาก็เริ่มเปล่งแสงสีแดงฉานออกมา พริบตาต่อมาแสงสีแดงดังกล่าวก็เริ่มหลั่งไหลไปตามเส้นทางเดียวกันกับของเหลวที่ไหลผ่านไปก่อนหน้ายังไล่ทันและผสมผสานไปจนแลคล้ายน้ำเลือดสุดท้ายก็พุ่งออกจากปลายปิ่นชำแรกเข้าสู่มือขวาของต้วนหลิงเทียนก่อนจะก็จมหายไปในฝ่ามือต้วนหลิงเทียนหมดสิ้นไม่หลงเหลือร่องรอยใดๆคนตายไม่จำเป็นต้องรู้มาก ได้ยินคำถามของต้วนหลิงเทียนหลี่อันก็ใส่ยะยิ้มเย็นชาจากนั้นมันก็ยกมือหนึ่งขึ้นมาสะบัดออกไปส่งพริบตานั้นเองท่ามกลางความว่างเปล่าพลันอุบัติแสงพลังรูปร่างปานจันเสี้ยวทั้งพุ่งตัดฟ้าแหวกอากาศจี้เข้ามาทางต้วนหลิงเทียนอย่างฉับไว ความเร็วของคลื่นพลังดั่งจันเสี้ยวนี้ยังรวดเร็วไม่ต่างอะไรกับการลงมือทำร้ายไปผิงและเถียดให้เหอก่อนหน้าของหลี่อัน มันว่องไวสุดที่ห้วนเอ๋อกับซือถูหมิงจะมองตามได้ทัน เป็นธรรมดาว่าจี้ฟ่าน ตถาคตของนิกายอมตสรานรมที่อยู่ด้านหลังหลี่อันเองก็ไม่อาจมองเห็นอะไรได้ทันเช่นกัน นั่นเพราะการลงมือของหลี่อันมันรวดเร็วเกินไป ปรมาจารย์โอสถต้วน ปรมาจารย์โอสถต้วน พอเห็นว่าหลี่อันที่อยู่ห่างออกไปไกลตา ที่กำลังเผชิญหน้ากับต้วนหลิงเทียนอย่างไร้ผู้ใดขัดขวางได้ลงมือออกกระบวนท่าเข็นคาสังหาสังไปทางต้วนหลิงเทียนไปผิงกับเถียไท่เหอที่ถูกซัดปลิวไปจนลุกไม่ขึ้นก็หน้าเปลี่ยนสีพากันร่ำร้องออกมาเสียงหลงด้วยความตื่นตระหนกเป็นกังวล ขณะเดียวกันกับที่ร่ำร้องออกมาเสียงหลงพวกมันยังพยายามรีดเค้นพลังชั่วชีวิตเพื่อเร่งรุดไปช่วยเหลือต้วนหลิงเทียนไปทันร่างที่บาดเจ็บสาหัสของพวกมันสั่นสะท้านไปอย่างแรง แต่ในขณะที่พวกมันเพิ่งจะลุกขึ้นมายืนได้คลื่นพลังปานเสี้ยวจันทร์ที่ส่องแสงสว่างจ้าของหลี่อันก็ได้พุ่งตัดระยะเข้าไปใกล้ต้วนหลิงเทียนมากแล้วสุดที่พวกมันจะเร่งรุดเข้าไปช่วยต้วนหลิงเทียนได้ทันการ ซัววว คลื่นพลังดั่งจันเสี้ยวที่แหวกอากาศมาฉับไวประหนึ่งเคียวแห่งความตายที่กำลังจะเก็บเกี่ยววิญญาณของต้วนหลิงเทียนก็ไม่ปาน และในห้วงเวลากับขันนี้เอง ราชันไม่เคลื่อนไหว พอคลื่นพลังดั่งจันเสี้ยวกำลังจะเข็นฆ่าลงมายังร่างต้วนหลิงเทียนอยู่ดีๆทั่วร่างต้วนหลิงเทียนก็ปะทุแสงพลังสีทองสว่างจ้าฉาบคลุมไปทั่วกายดั่งม่านพลังอีกทั้งม่านพลังสีทองดังกล่าวมองไปยังงอมีรูปลักษณ์ประหนึ่งพุทธองค์ พุทธองค์ทองคำดังกล่าวได้ห่อหุ้มคลุมร่างต้วนหลิงเทียนเอาไว้อย่างมิดชิด จริงอยู่ที่การลงมือทำร้ายไปผิงกับเถี่ยไท่เหอก่อนหน้าของหลี่อันนั้น มันรวดเร็วสุดที่ต้วนหลิงเทียนจะมองตามได้ทัน หากทว่าครานี้ต้วนหลิงเทียนไม่เพียงแต่จะเห็นการลงมือของหลี่อันได้ชัดเจน กระทั่งในห้วงความรู้สึกเขาคลื่นพลังลักเสี้ยวจันที่เข็นฆ่าสังหารเข้ามาของหลี่อันมันช่างเชื่องช้าประหนึ่งเต่าขาเจ็บเชื่องช้าจนน่าเวทนายิ่ง และเหตุผลที่เขาไม่ตอบสนองใดๆต่อการลงมือของหลี่อันจนถึงตอนนี้ก็เพราะเขากำลังตกตะลึงกับพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดอันมหาศาลที่ไหลเวียนอยู่ในร่าง กระทั่งพลังวิญญาณที่เขามีบัดนี้ยังทำให้เขาตกตะลึงพรึงเพริดถึงขีดสุด เรียกว่าบัดนี้เขาไม่จำเป็นต้องแผ่สำนึกเทวะออกไปตรวจสอบอันใดรอบกายอาศัยแค่พลังวิญญาณที่เอ่อล้นออกมาโดยไม่รู้ตัว ก็ทำให้เขาอย่างรู้ถึงสรรพสิ่งโดยรอบกระจ่างปานฝ่ามือ ต่อให้ไร้ในตาเขาก็บอกได้ชัดเจนว่ามีคน6คนนอกจากเขา ที่อยู่ใกล้เขาที่สุดก็คือห้วนเอ๋อ จากนั้นก็สัมผัสได้ถึงไปผิงประมุขานิขายอมไทอีเถี่ยไทเหอผู้อาวุโสสูงสุดของนิกายยอมตะไทอีซือถูหมิงปรมาจารย์โอสถผู้ยิ่งใหญ่1 ใน 3ของนิกายอมตะไทอี นอกจากคนคุ้นเคยเหล่านี้แล้วเขายังสัมผัสได้ถึงหลี่อันบรรพบุรุษของนิกายอมตสรานรมรวมถึงตถาคตของนิกายยอมตสรานำอย่างจี้ฟ้านอีกด้วย กระทั่งต้วนหลิงเทียนยังรู้สึกเสมือนตัวเองได้กลายเป็นผู้ควบคุมทุกสรรพสิ่งยังรู้สึกไปว่าตอนนี้อาศัยเพียงหนึ่งห้วงคิดก็สามารถป่นร่างจี้ฟ้านรวมทั้งหลี่อันให้แหลกสลายหายไปไม่เหลือซากได้ง่ายดายนัก นี่น่าเหรอพลังวิญญาณและพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดของตัวตนขอบเขตจอมราชันอมตะหนึ่งต้นกำเนิด ต้วนหลิงเทียนไม่อาจไม่ตกใจ เพราะเขาสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งมโหฬารของพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดในร่างกายเขาได้ชัดเจนเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ตัวเขาเองก็ไม่อาจหาคำใดมาอธิบายได้เรียกว่ามันแตกต่างจากพลังของเขาที่มีอยู่เดิมประหนึ่งฟ้ากับเหว สวรรค์กับโลกก็ว่า และไม่เพียงแต่จะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดเท่านั้นกระทั่งความเปลี่ยนแปลงไปของพลังวิญญาณเขาเองก็ตระหนักได้ชัดเจน และความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดทั้งมวลล้วนเกิดจากบุปผา1 ใน 3กลีบบริเวณส่วนด้ามของปิ่นปักผมที่กลับกลายเป็นของเหลวสีแดงเลือดหลั่งไหลเข้ามาในร่างของเขาของเหลวสีแดงเลือดจากกลีบบุปผาที่มีปริมาณอันแสนน้อยนิดนั่น น้อยนิดเสียจนปริมาณของมันไม่ถึง1 ใน 10ของการจิบน้ำหนึ่งอึกของต้วนหลิงเทียนด้วยซ้ำหากทว่าของเหลวปริมาณไม่ถึง1 ใน 10ของการจิบน้ำหนึ่งอึกนี้กลับทำให้พลังเซียนอมตั้นกำเนิดและพลังวิญญาณในร่างของต้วนหลิงเทียนบังเกิดความเปลี่ยนแปลงไปพลิกฟ้าคว่ำดิน หลังบังเกิดความเปลี่ยนแปลงดังกล่าวต้วนหลิงเทียนรู้สึกเสมือนสรรพสิ่งโดยรอบอยู่ในกำมือเขาจะควบคุมทำอะไรก็ลำบากเพียงหนึ่งห้วงคิด เขายังรู้สึกถึงขั้นเสมือนว่าตอนนี้ตัวเองกลายเป็นเจ้าผู้สร้างไปแล้วด้วยซ้ำ หืม ต้วนหลิงเทียนที่ยากจะดึงความรู้สึกจากความเปลี่ยนแปลงในร่างกายพอสัมผัสได้ถึงการโจมตีของหลี่อันเขาก็กลับมาครองสติทันที จากนั้นเขาก็เผลอใช้วรยุทธ์อมตะราชันไม่เคลื่อนไหวที่หมั่นฝึกปรือช่วงนี้ออกไปโดยไม่รู้ตัววรยุทธ์อมตะราชันไม่เคลื่อนไหวนั้นเป็นวรยุทธ์อมตะระดับขุนนางที่ต้วนหลิงเทียนได้มาจากการเอาชนะนิกายอมตะสรานรมในงานสมัชชาเต๋าโอสถก่อนหน้ายามเมื่อโคจรใช้พลังตามเคล็ดทั่วร่างจะปรากฏพุทธองค์ทองคำขึ้นมาปกคลุมไปทั่วกาย เป็นไปไม่ได้ ห่างออกไปไกลๆหลี่อันที่เฝ้ารอดูฉากต้วนหลิงเทียนถูกคลื่นพลังสังหารลูกตาของมันถึงกับหดเล็กลงในฉับพลันหน้ายังเปลี่ยนสีไปใหญ่หลวง นี่ กระทั่งไปผิงและเถี่ยไท่เหอที่ฝืนลุกขึ้นมายืนอย่างยากลำบากเพราะอาการบาดเจ็บสาหัสหมายช่วยเหลือต้วนหลิงเทียนสุดชีวิตจังหวะนี้ก็ไม่อาจไม่เบิกตากว้างออกมาด้วยความไม่เข้าใจหลังเห็นฉากเรื่องราวที่เกิดขึ้นไกลตา และดูจากสีหน้าท่าทีตกตะลึงพรึงเพริดนี้ของพวกมันประหนึ่งพวกมันได้พบเห็นเรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อที่สุดในชีวิตก็ไม่ปาน ซูวว เสียงหนึ่งพลันดังเขาหูทุกผู้คนเป็นการโจมตีของหลี่อันคลื่นพลังลักเสี้ยวที่เข็นฆ่าสังหารเข้าไปทางต้นหลิงเทียนนั้น ได้ปะทะเข้ากับร่างพุทธองค์ทองคำที่ก่อเกิดขึ้นจากพลังเซียอมตะต้นกำเนิดของต้วนหลิงเทียนหากแต่ละไม้คล้ายสายลมหอบหนึ่งพัดปะทะผนังผาเพียงแว่วเสียงสำเนียงค่อยให้ได้ยินเบาๆก็เท่านั้นไม่อาจก่อให้เกิดผลกระทบใดๆต่อผนังผาได้เลย พี่หลิงเทียน ในเวลาเดียวกันนั้นเองสีหน้าท่าทีของห้วนเอ๋อที่ยืนอยู่ข้างๆต้วนหลิงเทียนก็เปลี่ยนไปใหญ่หลวงเพราะเสียงหวีดร้องของงไปผิงกับเถี่ยไท่เหอเมื่อครู่แววตาของนางยังกลายเป็นสลัวปานหมอกน้ำแข็ง หืม วินาทีนี้เองต้วนหลิงเทียนพลันสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของกลิ่นอายพลังที่แผ่ซ่านออกมาจากร่างของห้วนเอ๋อเขายังค้นพบได้ทันทีจากกระแสพลังที่ไหลเวียนอย่างผิดปกติในร่างของห้วนเอ๋อว่านางสมควรใช้วิชาลับหรือวิชาต้องห้ามอะไรบางอย่างที่สมควรส่งผลกระทบไม่ใช่ชั่วอย่างไรก็ตามกระบวนการใช้งานยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้น นี่เป็นวิชาลับเฉพาะจิ้งจอกน้ำแข็งพันมายางั้นเหรอ ต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะสถานไปในใจเท่าที่เขาห่วงห้วนเอ๋อไม่พ้นต้องกำลังฝืนทำอะไรเพื่อเขาแน่นอน ห้วนเอ๋อ ต้วนหลิงเทียนเร่งหยุดห้วนเอ๋อทันที ยังส่งเสียงผ่านพลังกล่าวกับนางว่าเจ้าลืมแล้วหรือว่าพี่หลิงเทียนมีอุปกรณ์อมตะระดับจอมราชันประเภทสิ้นเปลืองในมือ ตอนนี้พี่หลิงเทียนเพิ่งใช้สิ่งนั้นไปบุปผากลีบหนึ่งบนอุปกรณ์อมตะจอมราชันประเภทสิ้นเปลืองนั่นได้แสดงผลเลิศล้ำแล้ว เนื่องเพราะสัมผัสได้ว่าต้วนหลิงเทียนกำลังตกอยู่ในห้วงกับขันเป็นตายห้วนเอ๋อที่ร้อนรนใจจึงลืมไปเสียสิ้นว่าต้วนหลิงเทียนได้อุปกรณ์อมตะระดับจอมราชันประเภทสิ้นเปลืองมาครอบครองไว้นานแล้ว ในใจของนางหลงเหลือเพียงหนึ่งความคิดเท่านั้น ต่อให้นางต้องสละหนึ่งชีวิตของนางก็ไม่อาจปล่อยให้พี่หลิงเทียนของนางเป็นอะไรไปได้ จนเมื่อเสียงผ่านพลังของต้วนหลิงเทียนดังเข้าหูนางเท่านั้นล่ะ นางจึงได้สติจากอาการแตกตื่นร้อนรนจากนั้นก็เร่งหยุดวิชาลับของนางทันทีอย่างไรก็ตามถึงจะเร่งหยุดวิชาลับนี้ไปแล้วแต่ผลกระทบของมันก็ไม่ใช่ชั่วพลังที่เร่งเร้าขึ้นมากลับกลายเป็นป่วนปั่นกระแทกทำร้ายชีพจรพลังจนทำให้นางบาดเจ็บภายในไม่น้อย อัก ห้วนเอ๋อกระอักโลหิตออกมาคำหนึ่งและฉากนี้นับว่าเป็นอะไรที่อยู่เหนือความคาดหมายของทุกคนนัก เพราะไม่มีใครคิดว่าอยู่ๆห้วนเอ๋อจะกระอักโลหิตออกมา อีกทั้งหลังกระอักโลหิตออกมาสีหน้าของนางยังซีดไปแทบไร้สีเลือด ห้วนเอ๋อ เห็นฉากดังกล่าวสีหน้าต้วนหลิงเทียนก็เปลี่ยนไปทันทีขณะเดียวกันก็เร่งส่งเสียงผ่านพลังไปอย่างทุกข์ใจเจ้าใช้วิชาลับอะไรกันแน่กระทั่งเจ้าหยุดยั้งมันเอาไว้ก่อนที่มันจะได้แสดงผลก็ทำให้พลังตีกลับจนร่างกายเจ้าได้รับบาดเจ็บขนาดนี้ ต้วนหลิงเทียนคิดว่าหากห้วนเอ๋อหยุดวิชาลับอะไรของนางได้ทันเวลา นางคงไม่ได้รับผลกระทบอะไร แต่ไม่คิดเลยว่าเขายังประเมินวิชาลับดังกล่าวของห้วนเอ๋อต่ำเกินไป ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นหลังจากที่ห้วนเอ๋อใช้วิชาลับกลับอยู่เหนือจินตนาการของเขานักแม้จะหยุดไว้ตั้งแต่ช่วงแรกแต่พลังตีกลับยังทำให้ห้วนเอ๋อได้รับบาดเจ็บภายในรุนแรงขนาดนี้ พี่หลิงเทียนข้าไม่เป็นไร เมื่อเห็นใบหน้าที่ฉายชัดถึงความเป็นห่วงของต้วนหลิงเทียนห้วนเอ๋อก็ส่ายหน้าไปมาด้วยรอยยิ้มทันทีลึกลงไปในแววตาของนางยังอดไม่ได้ที่จะฉายให้เห็นถึงความยินดีประการหนึ่ง อย่างไรก็ตามหลังคลี่ยิ้มออกมาได้ไม่ทันไรห้วนเอ๋อก็กระอักเลือดออกมาอีกคำสีหน้าซีดลงหนักขึ้น ฟุบ ทันใดนั้นต้วนหลิงเทียนก็ชักมือซ้ายจากวงแขนของห้วนเอ๋อและทาบไปยังแผ่นหลังของนางก่อนจะถ่ายพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดอันอ่อนโยนหากทว่าทรงพลังสุดไพศาลเข้าไปในร่างกายห้วนเอ๋อเร็วไวช่วยระงับพลังปั่นป่วนในร่างห้วนเอ๋ออีกแรง หลังจากเดินพลังช่วยเหลือห้วนเอ๋อไปครู่หนึ่งพลังที่ปั่นป่วนในร่างห้วนเอ๋อก็ค่อยๆสงบลง พี่หลิงเทียนนี้นี่คือพลังของท่านหลังใช้อุปกรณ์อมตะจอมราชันสิ้นเปลืองงั้นหรือ หลังสัมผัสได้ถึงพลังสายหนึ่งที่ถ่ายทอดเข้ามาในร่างและพุ่งไปสะกดพลังที่ปั่นป่วนในชีพจรที่เกิดจากการตีกลับของพลังหลังหยุดใช้วิชาลับได้อย่างง่ายดายห้วนเอ๋อก็อดไม่ได้ที่จะตกใจเพราะเสี้ยวพริบตาที่พลังของพี่หลิงเทียนโคจรแล่นพล่านไปในชีพจรพลังที่ปั่นป่วนยากระงับในร่างของนางก็หวนคืนสู่ความสงบได้อย่างไร้เรื่องราว หลังจากที่ต้วนหลิงเทียนช่วยระงับพลังปั่นป่วนในร่างห้วนเอ๋อแล้วด้านห้วนเอ๋อที่ฝืนตัวเพราะความตึงเครียดของสถานการณ์ก็รู้สึกผ่อนคลายลงทันที ครู่ต่อมาร่างบางก็เริ่มทรุดเซคล้ายจะล้มลง หากทว่าต้วนหลิงเทียนยังพุ่งมือซ้ายไปโอบเอวห้วนเอ๋อเอาไว้ได้ทันท่วงที ยังดึงรั้งร่างห้วนเอ๋อให้ฟุบลงมาที่แผ่นอกของเขาด้านห้วนเอ๋อที่ได้ทีก็พุ่งมือมากอดรอบเอวต้วนหลิงเทียนเอาไว้แน่น มองไปปานลูกหมีเกาะต้นไม้อย่างไรอย่างนั้น ที่แท้เป็นยาโถน้อยเจ้านี่เอง ทันใดนั้นเองหลี่อันที่อยู่ไม่ไกลก็เหลือมองมายังร่างห้วนเอ๋อพลางกล่าวด้วยรอยยิ้มเย็นชา ตอนแรกหลี่อันก็ตกใจไม่น้อยที่เห็นว่าต้วนหลิงเทียนสามารถป้องกันการโจมตีของมันได้แถมมันยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าต้วนหลิงเทียนรับได้อย่างไร ทว่ามาตอนนี้พอเห็นสตรีข้างกายต้วนหลิงเทียนกระอักโลหิตออกมาสองคำแถมสีหน้ายังซีดลงไปปานไร้เลือดกระทั่งกลิ่นอายพลังทั่วร่างก็อ่อนโทรมลงกระทันหันคล้ายได้รับผลกระทบจากใช้วิชาต้องห้ามอะไรมา มันก็เข้าใจได้ทันทีว่าไม่พ้นเมื่อครู่เป็นการลงมือช่วยเหลือจากสตรีนางนี้แน่นอน ถึงแม้มันจะไม่รู้จริงๆว่าสตรีนางนั้นไฉนถึงทำให้การลงมือของมันที่แม้จะเป็นการลงมือส่งๆแต่คลื่นพลังดั่งเสี้ยวจันทร์สังหารนั่นก็เป็นถึงพลังของขุนนางอมตะเก้าตำหนักเช่นมันถึงขั้นสลายหายไปอย่างไร้เรื่องราวได้เพียงแค่กระทบกับราชันไม่เคลื่อนไหวของต้วนหลิงเทียนแต่มันก็ไม่ได้ติดใจอะไรมากมาย ยาโถน้อย ถึงแม้เมื่อครู่ข้าจะไม่รู้ว่าเจ้าทำอะไรถึงช่วยต้วนหลิงเทียนให้รอดตายมาได้แต่ข้าดูจากสภาพเจ้าแล้วเกรงว่าคงไม่อาจช่วยเหลืออะไรสารเลวน้อยนี่ได้อีกกระมัง หลี่อันแค่นคำกล่าวกับห้วนเอ๋อเสียงเย็นหลังจากนั้นมันก็ยกมือขึ้นมาผนึกพลังค่อยสะบัดซัดคลื่นพลังดั่งเสี้ยวจันเข็นฆ่าสังหารไปทางต้วนหลิงเทียนอีกรอบ ปรมาจารย์โอสถต้วน พอได้เห็นสภาพไม่ค่อยจะสู้ดีของห้วนเอ๋อด้านไปผิงเถี่ยไทเหอก็คิดว่าเมื่อครู่เป็นห้วนเอ๋อช่วยต้วนหลิงเทียนเอาไว้ไม่ต่างอะไรจากหลี่อันและพอเห็นว่าหลี่อันลงมืออีกครั้งพวกมันจึงอดไม่ได้ที่จะตะโกนออกมาเสียงหลงด้วยความตกใจสีหน้ายังเปลี่ยนไปใหญ่หลวงอีกรอบ จังหวะนี้พวกมันฝืนรีดเค้นพลังออกมาสุดชีวิตหมายจะพุ่งไปช่วยต้วนหลิงเทียนรับกระบวนท่าของหลี่อันให้ทันการ อนิจจาพวกมันไม่ทันได้เคลื่อนไหวไปไหนไกลหลี่อันก็สะบัดมือซ้ายทีขวาทีฉับไวจนเห็นว่ามือมันพร่าเลือนไปดั่งภูตผีซัดคลื่นพลังดั่งจันเสี้ยวออกมาฉับไวปานฟ้าผ่าหมายจัดการไปผิงกับเถี่ยไทเหอที่ไม่เจียมตัว เฮ้อพวกเจ้าเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ หลังหลี่อันซัดคลื่นพลังใส่ทั้งครู่ มันก็แสยะยิ้มกล่าวเย้ยออกเสียงเย็นอย่างไรก็ตามสีหน้าเย้ยหยันทั้งรอยยิ้มแสยะของมันจำต้องชะงักค้างไปทันใด เพียงเพราะการลงมือของมันกลับไม่อาจบรรลุถึงร่างไปผิงกับเถี่ยไทเหอได้ เพราะไม่ทราบตั้งแต่เมื่อไหร่หากแต่ปรากฏร่างในชุดสีม่วงหนึ่งผุดโผล่ขึ้นมาบังขวางเบื้องหน้าของไปผิงและหลี่อันที่อยู่คนละทิศทางปานภูตผีสองตนสะบัดมือตบคลื่นพลังดังเสี้ยวจันทร์ให้สลายหายไปปานไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อน ยอดฝีมืออันดับหนึ่งขอบเขตขุนนางอมตะเก้าตำหนักของ6พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงใต้งั้นหรือ ต้วนหลิงเทียนที่เมื่อครู่คล้ายแยกเงาสองร่างพุ่งไปตบคลื่นพลังของหลี่อันไม่ทราบกลับมาหยุดอยู่จุดเดิมตั้งแต่เมื่อไหร่ในมือยังกลับมาอบร่างห้วนเอ๋อเอาไว้อย่างไร้เรื่องราวและที่สำคัญพุทธองค์ทองคำที่ทอแสงจ้าขึ้นมาอีกครั้งก็หยุดคลื่นพลังของหลี่อันเอาไว้ได้อย่างง่ายดายอีกรอบหลี่อันบัดนี้สองตาเบิกโพลงแทบถลนออกเบ้ามันไม่อาจมองเห็นเรื่องราวได้ชัดเจนว่าต้วนหลิงเทียนที่สมควรถูกคลื่นพลังของมันสังหาร ไฉนอยู่ๆไปปรากฏเบื้องหน้าไปผิงกับเถี่ยไท่เหอที่อยู่กันคนละทิศละทางและสะบัดมือตบคลื่นพลังที่มันซัดออกไปส่งได้ง่ายดาย ยิ่งไม่ทราบว่าอีกฝ่ายเคลื่อนไหวอย่างไรถึงกลับมาอยู่จุดเดิมแล้วทำให้มันเห็นฉากเรื่องราววนซ้ำปานเดจาวูเหมือนก่อนหน้าได้ เจ้าเป็นไปได้อย่างไรกัน บัดนี้ต่อให้หลี่อันโง่งมแค่ไหนมันก็ตระหนักได้แล้วว่าครั้งแรกเป็นต้นหลิงเทียนหยุดการโจมตีของมันด้วยยอตัวเองที่สำคัญอีกฝ่ายยังเคลื่อนไหวปานภูตผีคลี่คลายสถานการณ์ด้านไปผิงกับเถี่ยไท่เหอได้เร็วไวถึงขั้นรวดเร็วสุดที่มันจะมองตามได้ทัน กระทั่งไม่ทันรู้ตัวอีกฝ่ายก็กลับไปอยู่จุดเดิมและอาศัยราชันไม่เคลื่อนไหวหยุดพลังของมันได้ง่ายดายเหมือนตอนแรกเสียแล้ว ที่แท้มันเข้าใจผิดไปเองทั้งหมดไม่ใช่สตรีนางนั้นใช้วิชาต้องห้ามช่วยเหลือต้วนหลิงเทียนเอาไว้ ด้วยเหตุนี้สีหน้าของมันจึงกลับกลายเป็นตกตะลึงพรึงเพริดประหนึ่งพบพานภูตผีกลางวันแสกๆเพราะสำหรับมันแล้วสิ่งที่มันเพิ่งเห็นเมื่อครู่บ่งบอกให้รู้ว่า ความแข็งแกร่งของต้นหลิงเทียนอยู่เหนือมันกระทั่งยังอยู่เหนือมันไปมากสุดที่มันจะจินตนาการได้ออก บัดซบนี่มันอะไรกันต่อให้เป็นราชาอมตะหนึ่งต้นกำเนิดก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเคลื่อนไหวโดยที่ข้าไม่อาจเห็นสิ่งใดได้เลยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่มันวูบไปวูบมาจนข้าเห็นเหมือนมันแยกร่างโดยไร้ซึ่งร่องรอยใดๆให้เห็นเช่นนี้หลี่อันไม่ทราบจริงๆว่าต้วนหลิงเทียนที่สมควรโดนพลังของมันสังหารไฉนไปอยู่หน้าไปผิงกับเถี่ยไท่เหอพร้อมกันได้ซ้ำร้ายไม่เพียงจะสลายพลังมันได้ง่ายดายอีกฝ่ายยังย้อนกลับไปรับพลังของมันหน้าตาเฉยโดยที่ไม่เป็นอะไรเลย ทุกขั้นตอนที่กล่าวมาหลี่อันไม่เพียงไม่อาจแลเห็นได้ด้วยซ้ำว่าต้วนหลิงเทียนเคลื่อนไหวอย่างไรมันไม่อาจแลเห็นได้แม้แต่เงาร่างของต้วนหลิงเทียนด้วยซ้ำ เรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงปัญหาอันใหญ่หลวง ความเร็วในการเคลื่อนไหวของต้วนหลิงเทียนได้สูงส่งเกินขีดจำกัดการมองเห็นของมันไปไกลโขถึงจุดที่แม้กระทั่งเงาร่างก็ไม่อาจแลเห็น เจ้าเป็นผู้ใดกันแน่เจ้าไฉนถึงมีพลังสูงส่งได้ถึงขนาดนั้น บัดนี้สายตาที่หลี่อันใช้มองต้วนหลิงเทียนคงเหลือไว้เพียงความตื่นตระหนกและหวาดกลัว นับเป็นครั้งแรกเลย ที่มันได้เห็นตัวตนที่ผิดประหลาดเหนือจินตนาการได้มากมายขนาดนี้ เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายสมควรมีอายุไม่ถึง100 ปีแต่ไม่เพียงทักษะความสามารถในเต๋าโอสถจะเหนือล้ำกว่าผู้ใดกระทั่งพลังฝีมือที่แท้จริงที่เพิ่งเผยออกมาก็ก้าวข้ามมันไปไกลโขกระทั่งก้าวข้ามราชาอมตะที่มันเคยเห็นไปไกลโข ท่านประมุขข้าไม่คิดไม่ฝันเลยจริงๆว่าต้วนหลิงเทียนนั่นมันจะซ่อนพลังฝีมือเอาไว้ได้ถึงขนาดนี้ ความเร็วของมันเมื่อครู่กระทั่งข้ายังไม่อาจแลเห็นหากปล่อยให้มันเติบโตขึ้นไปมากกว่านี้ข้าเชื่อว่ามันจะกลายเป็นหายนะสำหรับนิกายอมตสรานรมของพวกเราแน่ เช่นนั้นท่านอย่าได้ล้อเล่นกับมันอีกเลยรีบเข่นฆ่ามันให้ตายเสียเถอะข้ากริ่งเกรงวิการยาวนานฝันยุ่งเหยิง ห่างออกไปไม่ไกลจี้ฟ้านที่เป็นตถาคตของนิกายอมตสรานรมได้ก้าวอาจเข้ามาหยุดข้างหลี่อันและพูดกับหลี่อันด้วยน้ำเสียงเป็นกังวล ฟังจากคำพูดของมันแล้วเห็นได้ชัดว่าจี้ฟ้านไม่อาจแลเห็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้าได้แม้แต่น้อย แถมจี้ฟ้านยังไม่ทันสังเกตเห็นแม้แต่น้อยว่าบัดนี้สีหน้าของหลี่อันเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกทั้งหวาดกลัวขนาดไหน ไม่งั้นมันคงไม่พูดอะไรทำนองนั้นออกมาในสถานการณ์แบบนี้กระทั่งความกล้าจะพูดคงยังไม่มีด้วยซ้ำเนื่องจากอาศัยพลังฝีมือของมันทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้ามันไม่อาจแลเห็นใดๆได้เลย มันรู้แค่อาจารย์ของมันอย่างหลี่อันสมควรลงมือใส่ต้วนหลิงเทียนแต่ร่างต้วนหลิงเทียนที่ยืนอยู่ได้หายไปจากสายตาของมันวูบหนึ่งก่อนที่จะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งอย่างไร้เรื่องราวเท่านั้น มันจึงคิดว่าสมควรเป็นต้วนหลิงเทียนที่เคลื่อนร่างด้วยความเร็วสูงเกินกว่ามันจะมองตามได้ทันหลบการลงมือส่งๆของหลี่อันที่มันเองก็มองไม่เห็นได้แค่นั้น แต่ในใจของมันยังคงรู้สึกว่า ขอเพียงอาจารย์ของมันลงมือจริงจังเข้าหน่อยก็ต้องเข่นฆ่าต้วนหลิงเทียนได้ง่ายดาย ถึงแม้ว่ามันจะไม่เข้าใจว่าไฉนจนป่านนี้อาจารย์ของมันยังไม่ฆ่าต้วนหลิงเทียนให้ตายแต่มันคิดว่าอาจารย์ประหนึ่งแมวที่ยังอิ่มท้องคิดหยอกเย้ากับหนูที่ไม่อาจหลีกหนีเท่านั้น มันจึงก้าวออกมากล่าวบอกโน้มน้าวให้อาจารย์รีบฆ่าต้วนหลิงเทียนโดยเร็วที่สุดด้วยกลัวจะเกิดเหตุเปลี่ยนแปลงอะไร อย่าได้ล้อเล่นกับมันอีกเลย รีบเข่นฆ่ามันให้ตายเสียเถอะ อย่างไรก็ตาม หลี่อันที่ได้ฟังวาจาประโยคนี้ของจี้ฟ้านใจก็สถานไปทันใดใบหน้ายังรู้สึกร้อนเผาขึ้นมาพอมองไปยังต้วนหลิงเทียนอีกครั้งในดวงตานอกจากความตื่นตระหนกหวาดกลัวแล้วยังเจอแววสงสัยขึ้นมาประการหนึ่ง ตอนนี้มันสงสัยอย่างถึงที่สุด ว่าไฉนชายหนุ่มที่อายุยังไม่ทันถึง100 ขวบปีถึงได้มีพลังฝีมือสูงส่งเหนือจินตนาการขนาดนี้ อย่างไรก็ตามมันยังสงสัยอีกว่า พลังฝีมือที่อีกฝ่ายเผยออกยามนี้ใช้อีกฝ่ายกำลังใช้วิชาต้องห้ามอันใดอยู่หรือไม่ หากไม่มันก็ไม่อาจคิดคาดจินตนาการได้ออกจริงๆว่าปรมาจารย์หลอมโอสถอมตะระดับสูงเยาว์วัยไฉนน่ากลัวได้ถึงขนาดนี้พลังฝีมือที่มันเห็นเมื่อครู่มันพูดได้คำเดียวว่าก้าวข้ามขอบเขตราชาอมตะหนึ่งต้นกำเนิดไปไกลโข อย่าว่าแต่ในหลิงหลัวเทียนของพวกเราเลยแม้แต่ในแดนสวรรค์อื่นๆแต่ตัวตนที่อายุไม่ถึง100 ปีทว่ามีพลังฝึกปรือเหนือขอบเขตราชาอมตะหนึ่งต้นกำเนิดก็คงไม่มีใช่หรือไม่หลี่อันลอบกล่าวในใจอย่างตื่นตระหนก และพอคิดได้เช่นนั้นหลี่อันก็เริ่มเชื่อมากขึ้นทุกขณะว่าชายหนุ่มเบื้องหน้า10 ใน 10ต้องมีทักษะลับหรือวิชาต้องห้ามอันน่าสะพรึงกลัว ที่สามารถยกระดับพลังก้าวข้ามขีดจำกัดไปได้อย่างมหาศาลเป็นแน่ หึ ตอนนี้เองต้วนหลิงเทียนที่ได้ยินคำพูดของจี้ฟ่านก็ไม่คิดจะปกปิดกลิ่นอายพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดในร่างอีกเขาเลือกจะปลดปล่อยกลิ่นอายพลังขอบเขตจอมราชันอมตะหนึ่งต้นกำเนิดออกมาเล็กน้อยหากทว่าอาศัยกลิ่นอายพลังเพียงเล็กน้อยก็ก่อให้เกิดแรงกดดันอันน่าพรั่นพรึงกำจายออกไปในบรรยากาศ นี่มัน กลิ่นอายพลังของยอดฝีมือขอบเขตราชาอมตะงั้นหรือ ไปผิงและเถี่ยไท่เหอที่สนิทสนมกับต้วนหลิงเทียนมากกว่าหลี่อันพอฟื้นสติขึ้นมา ก็ได้แต่มองจ้องไปยังต้วนหลิงเทียนด้วยสีหน้าแววตาไม่อยากจะเชื่อเรื่องว่าพวกมันตกใจครั้งมโหฬารแล้วจริงๆเมื่อครู่พวกมันก็มองเห็นได้รางๆว่าเป็นต้วนหลิงเทียนที่วูบร่างมาปานภูตผีช่วยเหลือพวกมันเอาไว้แถมยังสลายการโจมตีของหลี่อันได้ง่ายดายราวพ่นลมสลายหมอกควันเบาบางสายหนึ่งเรื่องนั้นทำให้พวกมันตระหนักได้ว่าพลังฝีมือของต้วนหลิงเทียนไม่ได้อ่อนแอไปกว่าหลี่อันแม้แต่น้อย อาจจะยังเหนือล้ำกว่าหลี่อันด้วยซ้ำ แต่พวกมันก็ไม่ต่างอะไรกับหลี่อัน ด้วยไม่เข้าใจว่าฉะนั้นต้วนหลิงเทียนถึงครอบครองพลังมหาศาลสุดที่พวกมันจะจินตนาการได้ออกขนาดนี้ได้ ทำให้พวกมันเองก็ตกตะลึงไปคล้ายคนวิญญาณหลุดออกจากร่างจนเอาแต่เหม่อมองตาลอยอย่างที่เห็น และจนเมื่อกลิ่นอายพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดในร่างต้วนหลิงเทียนเริ่มแผ่ซ่านออกมาพวกมันจึงดึงสติกลับเข้าร่างได้สำเร็จและกลิ่นอายพลังดังกล่าวก็ทำให้พวกมันหวนนึกถึงกลิ่นอายพลังของตัวตนขอบเขตราชาอมตะหนึ่งต้นกำเนิดที่พวกมันเคยสัมผัสได้ในอดีตขึ้นมาทันที พวกมันจึงตัดสินไปว่าพลังเซียนตั้มต้นกำเนิดที่แผ่ซ่านกลิ่นอายพลังอันน่าสะพรึงกลัวได้ถึงขนาดนี้ไม่พ้นต้องมีแต่พลังเซียนอมตะต้นกำเนิดของตัวตนขอบเขตราชาอมตะเท่านั้น นี่คือความในใจของไปผิงกับเถี่ยไท่เหอ แต่พวกมันไม่ได้รู้เลยว่าต่อให้เป็นสุดยอดฝีมือขอบเขตราชาอมตะสิบทิศมายืนเบ่งพลังชั่วชีวิตจนหน้าเขียวแต่กลิ่นอายพลังของอีกฝ่ายก็ไม่อาจเทียบกับกลิ่นอายเศษพลังที่ต้วนหลิงเทียนจงใจแผ่ออกมาตอนนี้ได้เลย เพราะตัวตนขอบเขตราชาอมตะสิบทิศตั้งแต่เกิดมาพวกมันก็ไม่เคยพบเคยเห็นแม้แต่คนเดียว แล้วจะไปนับประสาอะไรกับจะเคยสัมผัสถึงกลิ่นอายพลังของขุนนางอมตะสิบทิศยามลงมือสุดกำลัง พอสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดที่กำจายออกมาจากร่างของต้วนหลิงเทียนทั้งสัมผัสได้ถึงจิตสังหารที่เริ่มเพ่งเล็งมาที่ตัวสีหน้าหลี่อันก็เปลี่ยนไปใหญ่หลวงเพราะสัญชาตญาณของมันกำลังร่ำร้องว่าความตายกำลังคืบคลานเข้ามาหามัน ปงงง เสียงระเบิดดังสนั่นลั่นปานอุกกาบาตหล่นฟ้าเป็นหลี่อันปะทุพลังชั่วชีวิตใช้ออกด้วยทุกสิ่งกระทืบเท้าสุดกำลังอาศัยแรงส่งพุ่งร่างออกไปเป็นลำแสงมองไปยังคล้ายดาวตกลัดฟ้ายามคืนค่ำอยู่บ้างคนพุ่งละลิ้วหมายหลบหนีออกไปจากนิกายอมตะไทอีให้เร็วที่สุด อย่างไรก็ตามแม้จะเห็นหลี่อันปะทุพลังชั่วชีวิตหนีไปหน้าตั้งแต่ต้วนหลิงเทียนก็ไม่ได้รีบร้อนจะไล่ตามไปแต่อย่างไร ท่านอาจารย์ อยู่ๆก็เห็นอาจารย์วูบรังหายไปต่อหน้าต่อตาจี้ฟ้านก็อดไม่ได้ที่จะงุนงงทั้งสับสนขึ้นมา จากนั้นพอมันมองไปทางต้วนหลิงเทียนและสังเกตเห็นสหน้าของคนอื่นๆมันก็ตระหนักได้ทันทีว่าเรื่องราวมีอะไรผิดท่าแล้ว หลี่อัน และในขณะที่ในใจของจี้ฟ้านบังเกิดอาการระส่ำระสาย เสียงของต้วนหลิงเทียนก็ดังขึ้นอย่างประจวบเหมาะถึงแม้เสียงที่ว่าจะไม่ได้ดังอะไรมากมายหากแต่คล้ายมีเวทมนต์สถิตก็ไม่ปานเพราะมันส่งตรงถึงหูทุกผู้คนของนิกายยอมตะไทอีให้ได้ยินชัดเจน เจ้าคิดว่าเจ้าจะหนีพ้นหรือ เสียงที่ดังให้ได้ยินกันทั้งนิกายยอมตะไทอีของต้วนหลิงเทียนเรียกว่าสร้างความตกตะลึงให้คนของนิกายยอมตะไทอีครั้งใหญ่แล้วจริงๆนี่มัน เสียงของปรมาจารย์โอสถต้วนไม่ใช่หรือ เกิดอะไรขึ้นกันไฉนอยู่ๆปรมาจารย์โอสถต้วนถึงพูดอะไรแบบนั้นเล่า นั่นน่ะสิอีกทั้งหลี่อันที่ว่าไม่ใช่บรรพบุรุษของนิกายอมตะสรานรมที่เพิ่งมาเยือนนิกายยอมตะไทอีของพวกเราหรือรายยอดฝีมือขอบเขตขุนนางอมตะเก้าตำหนักอันดับหนึ่งของ6พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงใต้ผู้นั้นน่ะ เมื่อครู่ปรมาจารย์โอสถต้วนกล่าวว่าคิดว่าจะหนีพ้นหรือว่าหลี่อันไปล่วงเกินอะไรปรมาจารย์โอสถต้วนเข้าแล้วกำลังจะโดนดี สมควรเป็นเช่นนั้นไม่ผิดแน่ ข้าได้ยินมาว่าปรมาจารย์โอสถต้วนมีพื้นเพความเป็นมาจากตระกูลใหญ่ในภาคกลาง และอาจมียอดฝีมือขอบเขตขุนนางอาอันก้านจาจ้านลอบให้ความคุ้มครองอยู่หรือหลี่อันผู้นั้นกำลังจะโดนยอดฝีมือที่ลอบคุ้มครองปรมาจารย์โอสถต้วนเข่นฆ่าจึงหนีไป ไปชมดูเรื่องราวสนุกสนานเร็วไปช้าเดี๋ยวก็อดบันเทิงกันพอดี จังหวะนี้เรียกว่าจะผู้คนของนิกายยอมตัดไทอีจากระดับสูงสุดยันต่ำสุดพากันเหินร่างลอยล่องขึ้นไปใบทางซ่านสร้างด้วยคิดจะเหาะไปชมดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนเกาะหลักอย่างห่างๆทว่าทันใดนั้นเอง คลื่นนน คลื่นนน เสียงดังกระหึ่มปานฟ้าคำรนดังสนั่นไปทั่วน่านฟ้าของนิกายยอมตะไทอีจากนั้นแผ่นฟ้าสีครามอันกว้างใหญ่ไพศาลสูงขึ้นไปเหนือนิกายยอมตะไทอีก็เริ่มแปรเปลี่ยนไปเป็นสีม่วง อันใดกัน นี่มันเกิดอาเพศอันใดกันขึ้น ฟ้าไฉนเปลี่ยนสีไปแล้วเล่า เจ้าสวรรค์ช่วย นี่มันเกิดอาเพศอันใดขึ้นกันผู้ใดล่วงรู้บอกข้าทีไฉนอยู่ๆฟ้าจึงเปลี่ยนสีไปได้เช่นนั้นเล่า จากนั้นเสียงงออุทานด้วยความตื่นตระหนกตกใจก็ดังระงมไปทั่วนิกายอมตะไทอีเพราะบัดนี้ไม่ว่าใครก็รู้สึกเสียขวัญจนใจเต้นไปไม่เป็นจังหวะทั้งสิ้นด้วยอยู่ดีๆฟ้าเบื้องบนก็เปลี่ยนสีสันไปอย่างกระทันหัน